ในระยะนี้ยังมีปริมาณน้ำฝนอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่อยู่บริเวณต้นลำน้ำพอง ที่กำลังไหลลงมาในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ ล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำไหลเข้าจำนวน 33 ล้าน 1 แสน 1 หมื่นลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้ระดับน้ำและปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น โดยระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่ 180 เมตร 39 เซนติเมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 1,865 ล้าน 5 แสน 7 หมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 76.73% ของความจุอ่างปกติ ซึ่งวันนี้นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ได้มีการระบายน้ำ 30 ล้านลูกบาศก์เมตร ตามที่คณะกรรมการลุ่มน้ำชีเห็นชอบ ในการประชุมกรณีเร่งด่วน เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ที่ให้เขื่อนอุบลรัตน์ปรับเพิ่มการระบายน้ำจากอัตราวันละไม่เกิน 25 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นไม่เกินวันละ 35 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเริ่มระบายน้ำแบบขั้นบันไดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนเรื่อยมา และตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ จะระบายน้ำเพิ่มเป็นวันละ 30 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับรับน้ำที่จะไหลเข้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์ ทั้งนี้จากผลพวงของร่องมรสุมจากพายุหนองฟ้า พายุมิแท็กที่พาดผ่านก่อนหน้านี้ ล่าสุดคือพายุไต้ฝุ่นรากาซา ที่แม้จะอ่อนกำลังลง แต่ยังมีผลกระทบทำให้มีฝนตกถึงตกหนักในบางพื้นที่อยู่ กับพายุบัวลอยอีกลูกที่ทางอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ